ก็มาถึงข้ออ้างข้อที่3กันเลยนะคะทำไม่เป็นนะคะมาแล้วนะคะทำไม่เป็นหรอกอย่ามาชวนเลยนะคะ คือว่าเราเกิดมาเนี่ยนะคะ ทุกท่านคะเราเกิดมาเนี่ยร้องไห้เป็นเลยโอเคค่ะแล้วก็ขับถ่ายเป็นเลยโอเคค่ะอันนี้ไม่ต้องมีใครสอนนะคะมันเป็นมาโดยธรรมชาตินะคะแต่ว่าขนาดคุณจะหัดพูดคุณจะเดินนะคะ คุณยังต้องฝึกเลยนะคะเกิดมาเนี่ยไม่มีอะไรที่เราทำเป็นมาตั้งแต่เกิดอย่างที่ว่านะคะนอกจากร้องไห้แล้วก็ขับถ่ายค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องผ่านการฝึกฝนเราต้องผ่านการลองเราต้องผ่านการเรียนค่ะมันถึงจะเป็นนะคะ เกิดมาเราก็อ่านกอไก่ขอไข่เลยไม่ได้ค่ะพอถึงเวลาเราก็ต้องไปเรียนใช่ไหมคะอยากจะว่ายน้ำเราก็ต้องลงสระค่ะแล้วก็ลองว่ายดูค่ะนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาทั้งนั้นจนกว่าจะเป็นจนกว่าจะชำนาญนะคะ คนที่เขาขับเครื่องบินเขาก็ไม่เคยขับเป็นมาก่อนค่ะจนกว่าเขาจะเรียนจนกว่าเขาจะฝึกนะคะจนกว่ากลายมาเป็นคนที่ชำนาญการนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นส่วน มันเป็นสิ่งใหม่อ่ะ สิ่งที่เรามาแนะนำเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา ไม่ว่าเราจะเจอโอกาสนี้เนี่ยตอนคุณอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือสิ่งใหม่สำหรับคุณใช่ไหมคะมันไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนอ่ะ คนอื่นเขาอาจจะเจอมาก่อนเรียนรู้ก่อนเราก็เป็นก่อนเราอันนั้นเราก็ต้องยอมรับมันด้วยค่ะเราเจอที่หลัง ก็ขอให้เราเนี่ยนะคะแค่เปิดใจค่ะยอมรับมันแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้นะคะแล้วก็ฝึกฝนสิ่งที่เราทำกันมาตั้งแต่หลายปีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่จนชำนาญจนเก่งแล้วเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้นไหม ถามตรงๆมันพอหรือยังมันดีขึ้นหรือยังชีวิตเราเนี่ยนะคะ ทำหมูปิ้งทำไก่ย่างทำส้มตำมาจนโอ้โหหลับตาทำก็ยังได้แล้วเนี่ย ชีวิตเรายังเป็นยังไงชีวิตเราเปลี่ยนแปลงหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะลองหันไปดูนะคะลองหันไปดูสิ่งใหม่ๆรอบตัวมันที่มันเกิดขึ้นมาในทุกๆวันเนี่ยลองหันไปดูเปิดใจดูแง้มหน้าต่างหัวใจแง้มดวงตาของเราออกไปดูด้วยนะคะว่าเขาทำอะไรกันนะคะ แล้วก็ลองทำดูซิ เผื่อว่าเราจะทำได้ นะคะ ถ้าทำแล้ว มันไม่โอเคมันไม่ work ก็ถือว่าได้กำไรค่ะ win-win ได้ความรู้เพิ่มเติมมาอีกทางนึงอะค่ะที่สำคัญนะคะสิ่งไหนที่ มีคนมาแนะนำเราเนี่ยหมายถึงสิ่งนั้นน่ะ มันเคยมีคนทำมาก่อนแล้วล่ะ มันย่อมได้ผลมาก่อนแล้วแหละไม่งั้น เขาก็ไม่มาแนะนำเรานะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเป็นคนแรกซะเมื่อไหร่ที่จะต้องลองนะคะที่จะต้องทำไม่ใช่ค่ะ นะคะ ลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำดูค่ะเผื่อผลลัพธ์เนี่ยมันจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้มาตลอดชีวิตการทำงานของคุณเลยนะคะ เพราะดิฉันเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าไม่มีอะไรที่มนุษย์โลกเนี่ยทำไม่ได้นะคะ ยกเว้นว่าไม่ได้ทำค่ะ ลองดูนะคะแล้วพบกันสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการติดต่อโค้ชกายส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้โค้ชกายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ